ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ ท่านผู้ชม ต่อไปก็มาชมสวน เขาเรียกอะไร โครงการหลวงดอยอ่างขางครับ โซนโดมอนุรักษ์และจัดแสดงพืชภูเขาเขตร้อนครับ จะเป็นโดมเนี่ยครับ ข้างในเป็นพืชพันธุ์ของเมืองฮ้อนครับ เมืองร้อน โอ้ เข้ามาเป็นลักษณะนี้ครับ สวยงามครับ เนี่ยครับ ไผอยากได้หยัง เห็นหยังก็ชมเอาครับ เป็นโดม เดินเข้ามาก็สวยงามครับ โอ้ ดี สวยๆ ครับ จัดได้สวยแฮง เข้ามานี่บ่ผิดหวังนะครับ การเข้ามาชมเนี่ย
อันนี้ก็เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันมีชื่อเป็นภาษา
ครับ
อันนี้ก็เป็นต้น
โอ้ย ตะกี้ผมนึกว่าเป็นต้นไม้แท้ครับ อันนี้เป็นปูนปั้นครับ <laughs> แล้วเอาต้นไม้มาเกาะใส่
อันนี้คือต้น
ครับ ชมความสวยงาม เสียดายครับ แต่ก่อนนักท่องเที่ยวหลายครับ มื้อหนึ่งเป็นพันๆ แต่ตั้งแต่ยุคโควิดมานี่ คนหายไปหลายครับ แล้วเขาก็เริ่มอยากจะปิด เขาบ่ให้มีหยัง เขาบ่ค่อยให้อยากนี่ไปเที่ยวปานใด แต่ก็มาได้ครับ มาได้ มาได้ แม่นว่าห้ามเลย แต่ก็มาได้ แต่บ่อึกทึก บ่หลายคือแต่ก่อนครับ แต่ก่อนนี่ โอ้ มื้อหนึ่งคนเข้ามาเบิ่งเป็นพันๆ ครับ รีสอร์ทโรงแรมนี่เต็มซุมื้อครับ แต่ช่วงนี้เขาทุบถิ่มหมดแล้วรีสอร์ท ถ้ามาก็มาเบิ่งเช้าเย็นกลับครับ ตอนนี้ มาพักคือแต่ก่อนบ่ได้แล้ว บ่มีโรงแรมแล้ว โอ้ สวยงามครับ ครับ
ต้นกระบองเพชร
สวยงามครับ โซนเป็นโซน โอ้
ฮะ มานี่ อันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้
ครับ สวยงามครับ ออกมา ตรงนี้เป็นโซนแสดง ทางนี้เป็นบอนไซเบิดเลยครับนี่ บอนไซหลายครับ เกือบ 100 ต้น ครับ โอ้ย สวยงามมากครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมโซนข้างบน โอเคครับ